ช้าๆครับ
โอ้ ย เสียง
อืม
อื
เสียงเล็กเสียงน้อยแล้วอยากจะกินเลย
ม ทำเสียงเล็กเสียง
That's that crumbled up stuff.
น้อย
อืม
เอ้ย อร่อยจังเลย อร่อยเหรอ อืม
ชอบมากของลุงหมี
อืม ของลุงหมีชอบมาก โอ้ยมุมนี้ถ่ายไม่ได้
Slow down.
แสงไม่ดีเลยอะ
Eating too fast.
อืม อร่อยอ่ะลูก โอ้ย
พอยัง
พอยังพอยัง
I go look for refrigerator.
<laughs>
Look online refrigerator.
อืม กินเลยลูกกินเลยมัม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  อร่อยจังเลยเอาวันนี้พ่อจ๋าให้หมดกระป๋องเลย วันนี้ป้าอ้อให้รางวัล
อย่างนั้นเฝ้าบ้านตั้งแต่เมื่อวาน
เออ ให้รางวัลเฝ้าบ้าน เมื่อวานไปธุระกันแล้วก็ ให้น้องลิซ่าเฝ้าบ้าน
ไม่หนีไปไหนเลย
ไม่ได้หนีไปเที่ยวไหนเลย วันนี้ให้กินหมดกระป๋องนะ ดีไหมครับ หนูชอบใช่ไหมลูก
ครับ
หนูชอบ หนูชอบ โอ้ยเก่งจังเลย ให้กินหมดกระป๋องเลย อุ้ย แบบนี้น่าเลี้ยงจัง มัมมัมเลยลูกมัมมัมเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่กินอาหารเปียกก็ไม่ค่อยอยากจะกินอาหารเม็ดแล้วนะคะ ติดใจแต่อาหารเปียก <laughs> ร้องกินทุกวันเลย จริงๆเราก็ให้เขากินทุกวันแหละ แต่ทีนี้ว่า พอถึงเวลาเนี่ยเราก็จะสังเกตดูเนาะ เออ เขาก็เรียนรู้อะ พอถึงเวลาปุ๊บเขาจะร้องปั๊บเลยนะ บอกเวลาอาหารเปียกของหนูเมื่อไหร่หนูจะได้กิน ใช่ไหมลูก หนูกลัวพ่อจ๋าลืมใช่ไหม พ่อจ๋าอย่าลืมอาหารของหนู โตแล้วก็อย่าแอบหนีไปเที่ยวไหนนะ ห้ามหนีออกจากบ้านรู้ไหมลูก ถ้าหนูหนีออกจากบ้านหนูจะไม่ได้กินอาหารดีๆแบบนี้เข้าใจไหม ออกไปอยู่นอกบ้านน่ะ ก็จะอดอดอยากอยาก ก็จะไปเป็นแมวจร เป็นแมวไม่มีเจ้าของเนี่ย มันก็ลำบากนะลูก ซ่าห้ามหนีออกจากบ้านเข้าใจไหมลูก อยู่กับป้าอ้อ อยู่กับพ่อจ๋า อยู่กับลุงหมีนี่แหละดีแล้ว อุ้ยลุงหมีจาม <laughs> ตกใจ <laughs> อยู่บ้านเราจะได้กินของอร่อยอร่อยทุกวันเลย ลุงหมีก็ขยันขยันสั่งออนไลน์มาให้หนูเนาะ แล้วทีป้าอ้อสั่งมาหนูก็ไม่ค่อยชอบกินล่ะ เพราะป้าอ้อไม่รู้ใจแมวไง ป้าอ้อไม่เคยเป็นแมวอ่ะ ลุงหมีรู้ใจแมว เพราะลุงหมีเคยเลี้ยงแมวมาก่อน วันนี้กินอย่างจุใจเลยใช่ไหมลูก กินเต็มๆหนึ่งกระป๋องเลยเนาะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวลุงหมีจะสั่งให้อีก <laughs> คนเก่ง คนเก่ง อิ่มแล้วไปไหนต่อ ไปเล่นไหนดี หึ งานการไม่มีหรอกเราอ่ะ กิน นอนแล้วก็เล่น ดูสิตัวอ้วนปุ๊กเลยอ่ะ <laughs>